อ่าเดี๋ยวมาฝึกตัวแรกกันเลยนะคะอ่าตัวแรกอ่า O เสียงออใช่ไหมคะออเกิออกอ่าอ่านตามออเกิออก เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นอะไรคะ ตัวออกกับตัวเกิจะออกเป็นเสียงออกอ่าอ่านพร้อมกัน lock fog อ่ะต่อไปอะไรคะ hog jog แอบง่ายไหมคะอ่ะต่อไปคำต่อไปถ้าเราเจอออกเพอปุ๊บ ออกเสียงเป็น op เอาตัวนี้มาใส่ตัวเถอมาใส่ top เอาเขอมาใส่ cop อ่าอันนี้กบมันทำอะไรคะ กบกำลังโดดกระโดดอยู่ เอาเหอมาใส่ก็เป็น hop เอาเหมอมาใส่ก็เป็น mop อ่า top cop hop mop โอเค ไปฝึกเยอะๆนะคะ อ่าต่อไปมาดูตัวนี้กัน อ่าตัวนี้อะไรคะออเธอ ot ถ้าเราเห็นเสียงออกับเสียงเธอออกเสียงเป็น ot เอาเผอมาใส่ pot เอาเขอมาใส่ cot อ่าต่อไปนะคะ เอาเดอมาใส่ dot dot แปลว่าจุดจุดจุดอย่างเงี้ย อ่าเอาเหอมาใส่ อ่านว่า hot hot แปลว่าอะไรคะ แปลว่าร้อน ร้อนมากๆเลยนะคะ อ่ามาดูตัวนี้บ้าง อะไรคะตัวนี้ O กับ X X ออกเป็นเสียงกระเสอออกกระเสอ ox ox แปลว่าวัวตัวผู้หรือวัวกระทิงนั่นเองนะคะ วัวอย่างเงี้ย อ่าต่อไป b ox box b ox box นะคะ box ก็คือแปลว่า กล่องนั่นเองนะคะอ่าตัวข้างล่างตัวอะไรเอ่ย สุนัขจิ้งจอก สุนัขจิ้งจอกว่าไงคะ f ox fox f ox fox โอเค ไปหัดอ่านเยอะๆนะคะ